ไล้เหลี่ยว อ้วไล้เหลี่ยว ไล้เหลี่ยว อ้วไล้เหลี่ยว มาแล้ว ฉันมาแล้วค่ะ แม่นันก็มานั่งอยู่ตรงนี้เช่นเคย แม่นันขอเปรียบตัวเองเป็นเด็ก ในบทสนทนาทุกครั้งนะคะ แม่นันยังอยากได้รับคำแนะนำอยากได้รับความรู้เพิ่มเติมอยู่เรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าคิดว่าเป็นการเสียมารยาทแต่อย่างใดที่จะเข้ามาแนะนำนะคะ แม่นันยินดีแล้วก็เปิดกว้างมากๆเลยค่ะ ครั้งที่แล้วเรานับเลขกันถึงเลขที่ 20 เนาะ วันนี้เราจะมาต่อกันให้ถึง 30 แต่ว่าเอาไว้ตอนท้ายๆบทสนทนาดีกว่านะคะ เดี๋ยวนับไปนับมาแล้วก็จะแบบสับสนกันเปล่าๆนะคะ วันนี้แม่นันอยากจะมาสนทนาเกี่ยวกับเรื่องวันในปัจจุบันนะคะ วันในอดีต แล้วก็วันในอนาคตนะคะ ก็คือวันนี้ เมื่อวานนี้ เมื่อวันซืน วันนี้ พรุ่งนี้ มะรืนนะคะ หลายๆท่านน่ะอาจจะจำได้ แต่หลายๆท่านก็อาจจะลืมเลือนไปแล้วว่า เอ๊ะ วันนี้รู้แต่ว่าวันนี้คือกิมยิก กิมยิก เพราะแม่นันเคยสอนไปแล้วค่ะ ทีนี้ เมื่อวานนี้ล่ะ เรียกว่าอะไรคะแม่นัน เมื่อวานเราเรียกว่า จายิก จายิก แล้วเมื่อวันซืนล่ะคะ เมื่อวันซืนเราเรียกว่า เจียยิก เจียยิก ก็คือเมื่อวันซืนนะคะ กิมยิก จายิก เจียยิก วันนี้ เมื่อวานนี้ เมื่อวันซืนนะคะ ทีนี้เรามา ไปถึงวันในอนาคตกันบ้างนะคะ วันนี้ พรุ่งนี้ มะรืนนี้นะคะ กิมยิก ม้ายิก เอาหยิก กิมยิก วันนี้นะคะ ม้ายิก พรุ่งนี้ เอาหยิก ก็คือมะรืนนี้นะคะ พอจะจำกันได้ไหม วันนี้กิมยิก เมื่อวานจายิก เมื่อวานซืนเจียยิก นะคะ วันนี้กิมยิก พรุ่งนี้ม้ายิก มะรืนเอาหยิก นะคะ เมื่อวานคุณไปไหนมา จายิกลือคือ ตีกอไล จายิกลือคือ ตีกอไล จายิก อ้วกะอัวไก่เพ่งอิ่ว คือเกี่ยซึ่งไล เมื่อวาน ฉันกับเพื่อนไปเดินเล่นมา จายิก อ้วกะอัวไก่เพ่งอิ่ว คือเกี่ยซึ่งไล เพื่อนก็คือเพ่งอิ่ว นะคะ ม้ายิก ลื่อจอมีไก่ พรุ่งนี้คุณทำอะไร ม้ายิก อ๋อ ม้ายิก อ้วจอ ไช่เถ่าก้วย พรุ่งนี้ฉันต้องทำขนมผักกาด อ๋อ เดี๋ยวทุกคนจะงงนะคะ คือทุกวันพุธเนี่ย แม่นันต้องทำขนมผักกาด เพราะว่าแม่นันทำขนมผักกาดโฮมเมด จำหน่ายอยู่หน้า Facebook มานานหลายปีแล้วนะคะ หลายๆท่านอาจจะทราบอยู่แล้ว แฟนเพจทราบแน่นอนนะคะ แต่บางท่านที่เพิ่งเข้ามาใหม่ อาจจะยังไม่ทราบนะคะ ก็คือแม่นันทำไช่เถ่าก้วยจำหน่ายอยู่บนหน้า Facebook นะคะ เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ม้ายิกก็เป็นวันที่แม่นันต้องทำไช่เถ่าก้วยนะคะ ม้ายิก อ้วจอ ไช่เถ่าก้วยนะคะ พอจะจำกันได้เนาะ กิมยิก วันนี้ ม้ายิก พรุ่งนี้ เอาหยิก มะรืน ง่ายไหม ไม่ง่าย <laughs> ไม่ยากนะคะ แม่นันเชื่อว่าหลายๆคนยังสับสน บางครั้งแม่นันยังสับสน จายิกเป็นม้ายิกอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันผิดพลาดกันได้ ถ้าเราไม่ได้ใช้บ่อยๆนะคะ เดี๋ยวเวลาเจอหน้ากันนะคะ เราอาจจะถามเป็นประโยคสั้นๆก็ได้นะคะ จายิกหรือคือติก็ไร เมื่อวานคุณไปไหนมา อะไรประมาณนี้ค่ะ เราจะได้สนทนากันนะคะ ทีนี้เรามานับเลขกันต่อนะ แม่นันยังไม่ลืมนะคะ เรามานับกันต่อ 20 แล้วต้องอะไรฮะ 21 ภาษาจีนก็เช่นกัน หยี่จับก็จะเป็นหยี่จับอีกนะคะ 21 หยี่จับอีก 22 ตามแม่นันนะ 22 หยี่จับหยี หยี่จับหยีนะคะ 23 หยี่จับซา 24 หยี่จับสี่ 25 หยี่จับโหง 26 หยี่จับลัก 27 หยี่จับฉิก 28 หยี่จับป่อย 29 หยี่จับเก้า 30 ซาจับ กิมยิก ไปซา หยี่จับซาห่อ วันนี้ วันพุธ วันที่ 23 นะคะ ทีนี้มานับเร็วๆ พร้อมๆแม่นันนะ หยี่จับอีก หยี่จับหยี หยี่จับซา หยี่จับสี่ หยี่จับโหง หยี่จับลัก หยี่จับฉิก หยี่จับป่วย หยี่จับเก้า ซาจับ อ้อ แม่นันเพิ่งนึกขึ้นได้ค่ะ ในบทสนทนาบทแรกที่เรานับ1ถึง10กันนะคะ แล้วก็มีเพื่อนคนหนึ่งอะค่ะทักเข้ามาว่า เอ๊ะแม่นันลืมตัวเลขศูนย์ไปหรือเปล่านะคะ ซึ่งจริงๆเวลานับเลขสากลทั่วๆไปเขาก็จะนับ 1 2 3 ไปเรื่อยๆนะคะ ภาษาจีนเราก็เหมือนกัน เราก็เริ่มตั้งแต่เจ๊กหนอซาไป ทีนี้ ตัวเลขศูนย์มันไม่มีค่าถ้าอยู่ตัวเดียวโดดๆใช่ไหมคะ ก็เลยเราจะไม่มาเริ่มกันที่ศูนย์นะคะ เพราะฉะนั้นเจ้าตัวศูนย์กลมๆเนี่ย คนจีนหรือภาษาจีนเราเรียกว่าภาษาจีนเราเรียกว่าขั่ง ขั่ง ขั่งก็คือศูนย์นะคะ แต่ว่าศูนย์จะมีค่าก็ต่อเมื่อมา ต่อท้ายตัวเลขใดๆก็แล้วแต่ เช่น 1 กับ 0 2 กับ 0 ก็จะมีค่าขึ้นมาทันทีนะคะ แต่ตัวเลขที่ต้องอ่านศูนย์ก่อนก็จะเป็นอะไรคะ เบอร์โทรศัพท์ เบอร์โทรศัพท์ไม่ว่าจะเบอร์บ้านหรือเบอร์มือถือก็ขึ้นต้นด้วยศูนย์ใช่ไหมคะ อย่างเช่นเบอร์โทรศัพท์แม่นันถ้าใครจำได้นะ ก็โทรมาหาแม่นันได้นะคะ 095 589 5822 นะคะ เราก็จะอ่านเป็นนะคะภาษาจีนแต้จิ๋วนะ 095 คังเกาโง589 โง่โป๊ยเก้า 589 โง่โป๊ยเก้า 5822 โง่โป๊ย หยี่หยี สงสัยไหมคะว่า เอ๊ะ ทำไม 5822 แม่นันไม่อ่านว่า โง่โป๊ยหน่อหนอ ไม่ค่ะ เวลาเราอ่านเบอร์โทรศัพท์ เราจะใช้เลข เวลาเราอ่านเบอร์โทรศัพท์ เลข2 เราจะอ่านว่า หยี หยี นะคะ ดังนั้น ใครอยากฝึกทักษะนะคะ ในการอ่านตัวเลขให้เก่งๆ ให้คล่องๆ ใช้วิธีอ่านเบอร์โทรศัพท์ก็ได้ หรือ เวลาเรากด ATM นะคะ เราก็อ่านเบอร์ ATM ก็ได้ ซึ่งมันจะทำให้เราคล่องขึ้นมานะคะ อย่างเช่น ตอนลูกชายแม่นันเล็กๆอะค่ะตอนเขาเล็กๆ แล้วเขาจะชอบ ไปที่ตู้ ATM กับแม่นันนะคะ แล้วเขาก็จะขอมามีมามีมามีโหพามยิ ให้พามกดเองได้ไหมแม่นันก็บอกได้ได้แล้วเขาจะคอยถามมา มามีเลขอะไรอ่ะมามีเบอร์ ATM ของมามีเลขอะไรอ่ะแม่นันก็จะบอกเขาเป็นภาษาจีนไปนะคะเขาก็จะจิ้ม เขาก็จิ้มถูกด้วยนะคะเขาจะจิ้มตามที่แม่นันบอกไป เช่น หยี่ข้างหยี่หยี่ซาโง 202235 พอเขาได้ยินค่ะว่า แม่นันก็จะพูดกับเขาช้าๆ แล้วเขาก็จะกดตามนะคะ ยีคัง ยี ยีซาโงสมมุตินะ <laughs> สมมุติเขาก็จะกดตามได้ หรือเวลา เขาถามเบอร์โทรศัพท์ แม่นันก็จะ ให้เขาจด ตามที่เราพูดนะคะ จะไม่บอกเป็นภาษาไทยนะคะ เขาก็จะจำได้นะคะ ถ้าเราใช้บ่อยๆกับเขา เขาก็จะจำได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากฝึกการอ่านตัวเลขให้คล่องๆนะคะ ใช้เบอร์โทรศัพท์ดีที่สุด หรือใช้เบอร์ ATM ดีที่สุด มาตามพร้อมๆกับแม่นันไหมเบอร์โทรศัพท์แม่นัน 0955895822 ลองไปเร็วๆกับแม่นันไหม ขังเกาเอาใหม่ ขังเกาโง่โง่โป๊ยเก้าโง่โป๊ยหยีหยี นะคะนั้นแม่นันฝากไว้ว่า ถ้าอยากฝึกตัวเลขให้ไวนะคะ ใช้วิธีอ่านเบอร์โทรศัพท์ อ่านเบอร์ ATM หรืออ่านเบอร์สมุดบัญชี หมายเลขบัตรประชาชนของเรา อ่านทุกอย่างให้เป็นภาษาจีนให้หมดเลยค่ะ แล้วจะคล่องเองเชื่อแม่นันเชื่อแม่นันนะคะ การที่เราจะฝึกพูดภาษาอะไรก็แล้วแต่ พยายามใช้ภาษานั้นๆให้คล่องทุกอิริยาบถทุกคำที่เราเห็นทุกคำที่เราอ่านนะคะ อ่านให้เป็นภาษาจีนนะคะ คำเขียนเราอาจจะอ่านไม่ออก แต่ตัวเลขทุกคนต้องอ่านออกนะคะ เพราะฉะนั้นตัวเลขแม่นัน แนะนำ ให้ฝึกอ่านเลยค่ะ หรืออย่างนี้ก็ได้นะคะ ในคอมเมนต์นะคะ แม่นันอยากให้ทุกคนที่อยากฝึกการอ่านตัวเลขกับแม่นันนะคะ อ่านเบอร์โทรศัพท์ของตัวเอง ลงในคอมเมนต์ แล้วเราก็มาฝึกกันก็ได้นะคะดังนั้นคืนนี้ทุกคนได้เบอร์โทรศัพท์แม่นันไปแล้ว อย่าเผลอโทรมาหานะ เดี๋ยวแม่นันไม่ได้หลับไม่ได้นอนนะคะ พูดเล่นค่ะ แล้วก็ กิมแม้อ่ำเหลี่ยว คืนนี้ดึกแล้ว ฮอคืออุกเหลี่ยว เข้านอนกันได้แล้วนะคะเสริมให้อีกคำหนึ่งอ่ำเหลี่ยว ยังแปลว่าสร้อยคอได้อีกนะคะ เราร่ำลากันที่เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ